สวัสดีผู้ชมนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาดู ตัวมอเตอร์สาย ของพัดลมนะครับ หรือว่าอาจจะอยู่ใน อุปกรณ์อื่นนะครับ พวก จริงๆมันอยู่ในพัดลมนะครับ ค่อนข้างเยอะพวกพัดลม ไอน้ำก็มีนะครับ หรือว่าพัดลมพวกฮาตาริ พัดลมที่ตัวเป็นดิจิตอลอะไรเงี้ย ตัวแพงๆหน่อยนะครับ ก็จะมีมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มันจะมี2แบบครับ เท่าที่ผมมาทำมานะครับ ก็ นี่นะเดี๋ยวดูชื่อแล้วกันนะครับ แสงสะท้อนมากนะครับ จะเป็น AM05 นะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ ก็ดูง่ายๆเลย ตัวนี้เป็น AM-H2 นะครับ AM-H2 นะครับเป็นไฟ 220 โวลต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ คือมันจะคล้ายๆกันมากนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะ ซื้อผิดได้นะครับ หรือว่าเข้าใจผิดนะครับ ว่าเป็น ตัวเดียวกันนะครับ ผมก็เลย ทำคลิปนะครับสำหรับใครที่ ไม่ทราบไม่เข้าใจหรือว่าต้องการศึกษานะครับ ว่ามัน เป็นลักษณะยังไงนะครับ 2เบอร์นี้นะครับ ก็มาดูตัวแรกนะครับ เป็น AM05 นะครับ AM05 เนี่ย ทุกคนนะ นะครับ ตัวรอบเขาจะต่ำกว่านะครับ 4.2/5 นะครับ RPM ตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้ก่อนเนาะ แล้วสังเกตว่าตัว จำดีๆนะครับ ตัวนี้เป็น AM05 นะครับ ตัวมันจะมีคอตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูน็อตเหมือนกันนะครับ รูใส่สลักนะครับ ไม่ใช่รูใส่น็อตเนาะ คล้ายๆกัน แล้วก็เป็นตัวหนังสือสี น้ำเงินนะครับ ลักษณะประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง รูใส่น็อตเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น AM-H2 นะครับ AM-H2 ซึ่งรอบเขาจะเร็วกว่านะครับ ตัวนี้ ในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ เป็น 15.5/18.6 RPM นะครับ เนี่ยดู คือปีกของเขาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็มาดู ความต่างนะครับ แน่นอนว่าตัวเมื่อกี้ความต่างคือตัว ความเร็วรอบนะครับ คือมันต่างกัน ที่แน่ๆนะครับ แล้วก็ความหนาความบางเนี่ย ตัว AM05 เนี่ยจะเตี้ยกว่านะครับ AM05 เตี้ยกว่านะครับ แต่ว่าตัวเดือยเขาจะสูงกว่า สังเกตว่าตัว H2 เนี่ย ตัวเดือยตัวคอที่หมุนเนี่ย มันจะสั้น เสมอนี่เลยนะ เกือบเสมอนะครับ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะ ต่างกันเห็นได้ชัดนะครับ ไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็ส่วนความ อะไรอะ เนี่ย ไอ้กลมๆเส้นรอบวงเนี่ยน่าจะเท่ากันนะครับ ดูคร่าวๆนะ ปีกก็เหมือนกันนะครับ สีตัวหนังสือจะต่างกันนะครับ ฉลากก็ต่างกันเนาะ AM05 เนี่ยสีน้ำเงิน AM-H2 สีเขียวนะครับ เดี๋ยวมาดูความเร็วรอบนะ ที่ผมบอกว่ามันต่างกันจริงหรือเปล่านะครับ ผมใส่น็อตไว้ให้เห็นเนาะ เนี่ย ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ต่างกันมากนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูตัวนี้เนาะ ถ้ามันติดนะครับ มันสามารถหมุนกลับข้างได้นะครับ นี่นะ แต่ตัวรอบต่ำนี่ แข็งมากนะครับ มันดันแรงมากเลยนะ ต้องกัดฟันนะครับ นี่นะ ก็คือจริงๆ เอาไปทำโปรเจกต์ก็ได้นะ มอเตอร์พวกเนี้ย หมุน 220 โวลต์นะครับ แรง มันแรงมากเลยนะครับ ตัวเนี้ย ตัวรอบต่ำเนี่ยก็คือการทดรอบมันจะสูงกว่า คือมันแรงทดเนี่ย กำลังเนี่ยมันจะเยอะกว่าตัวนี้นะครับ แต่ก็ถือว่ายังสูงอยู่นะ ต้องดันแรงมากเลย รอบหมุนต่างกันเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ มันอยู่ในพัดลมนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ พวกงานพัดลมเนาะ งานสวิง พวกเป็นมอเตอร์สวิงนะครับ ในแอร์นี่ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำแอร์นะครับ จริงๆมันน่าจะมีอยู่ในแอร์นะ ตรง เป็นตัว แอร์ไม่แน่ใจว่าเป็น step motor หรือเปล่านะครับ อาจจะเป็น stepping motor เนาะ เพราะว่ามันล็อกองศาได้นะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ ตัวนี้ส่วนใหญ่พัดลมไอน้ำก็มีนะ ตัวสายขึ้นสายลงสายซ้ายขวานะครับ ถ้าใครเคยถอดก็จะเห็น ก็ นี่นะ เผื่อเลือกซื้อไม่ถูกนะครับ ผมก็เลยมาให้ความรู้ตรงนี้นะครับ แต่บางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆเนาะ เอามาให้ชมกันนะครับ ดูขนาดเนาะ โอเคครับ พอเป็นพิธีนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ นะ จำดีๆนะครับ AM05 สีน้ำเงินนะครับ AM-H2 สีเขียวนะครับ สีน้ำเงินจะหมุนช้ากว่าสีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ สีเขียวนี่จะหมุนเร็ว กว่านะครับ ก็ดูรอบเอา ตัวเดือย โอเค